กลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงสุดท้ายแต่ว่าไม่ท้ายสุดนะครับ เพราะว่าทีมงานของเราไปเจาะลึกทั่วทิศแดนไทย กับการเข้าถึงเทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อปรับใช้ในภาคเกษตรกรรม ทั้งรายกลุ่มและรายเดี่ยว ใครที่คิดว่ารายได้ไม่มั่นคงต้องไปชมแล้วล่ะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หญิงพามาอยู่ในจังหวัดขนาดใหญ่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะ แต่จะเป็นจังหวัด อะไรนั้น เราไปติดตามชมกันเลยค่ะ ท่าดามเป็นยังไงกันบ้างคะ ก็คงจะรู้แล้วนะคะว่าตอนนี้หญิงอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะ ถือว่ามีบุคคลสำคัญที่ได้รับตำแหน่งเกษตรกรดีเด่น ด้านการพัฒนาที่ดินเพื่อเกษตรกรรมประจำปี 2567 ค่ะ ที่จะช่วยผลักดันให้เกิดการใช้ประโยชน์ทรัพยากรดินอย่างยั่งยืนค่ะ แต่จะยั่งยืนยังไงนั้น เราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ พี่สนิทคะ พี่สนิท พี่สนิทอยู่ไหนคะเนี่ย
ครับ ผมอยู่นี่ครับ ครับสวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
กำลังดูแลกล้าไม้อยู่ครับ
โอ้โหแล้วกล้าไม้สวยขนาดนี้มีเทคนิคยังไงบ้างเหรอคะ
งั้นเราไปดู กันเลยครับ ครับ จุดเริ่มต้นของการมีผลผลิตที่ดีเราก็ต้องมีดินที่ดีครับ
พี่โชคดีมากเลยนะคะเนี่ยมีดินดีตั้งแต่แรกเลย
ครับเดี๋ยวผมจะเล่าย้อนอดีตให้ฟังก่อนที่จะมีผลผลิตที่ดีในวันนี้ครับผม
ผมเติบโตในครอบครัวทำนาเป็นหลักครับ แต่เลือกที่จะไปทำงานต่างถิ่น ประสบปัญหามากมาย ในปี 2558 จึงตัดสินใจพาครอบครัวย้ายมาบ้านเกิดครับ เนื่องจากพื้นที่ทำการเกษตรประมาณ 72 ไร่ ไม่มีคนดูแล ขาดคนดูแลคุณแม่เริ่มแก่ชรา ทำการเกษตรไม่ไหว จึงแบ่งให้คนเช่าบ้าง ทำนาแบบเหมือนคนทั่วไปครับ ใช้ปุ๋ยเคมีบ้าง แล้วผลผลิตก็ได้น้อย รายได้ไม่พอใช้จ่ายในครอบครัว ที่สำคัญที่ดินตรงนี้ขาดความอุดมสมบูรณ์ต่างจากปัจจุบันมาก อย่างเห็นได้ชัดครับ ผมเลยไปขอคำแนะนำจากสถานีพัฒนาที่ดินอุบลราชธานี ในสังกัดสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 4 แนะนำให้ผมลดการใช้สารเคมี ร่วมกับการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่ผลิตเองแบบง่าย ด้วยวัสดุที่มีในท้องถิ่น และใช้ปุ๋ยพืชสดในการปรับปรุงบำรุงดิน ที่ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานครับผม
ครับเราเริ่มจากการใช้ปุ๋ยคอกมูลวัวนะครับในการไปใส่นาข้าว หลังจากที่เราได้รับการสนับสนุนจากสถานีพัฒนาที่ดินให้ใช้สารเร่งพอด1ในการมาทำปุ๋ยหมัก
ค่ะ
เราก็ได้นำไปใส่ในแปลงนาข้าว แล้วก็ไปทำในเรื่องดินเพาะกล้าไม้จนเป็นผลผลิตที่ดีขึ้น นอกจากดินที่ดีแล้วเรายังต้องมีการใช้น้ำที่ดีด้วยนะครับ ตรงจุดนี้เราก็มีการขุดกันเองครับเป็นบ่อขนาดเล็กนะครับ แล้วก็มีการปลูกหญ้าแฝกล้อมรอบเพื่อเป็นการกั้นไม่ให้ดินพังทลายด้วยนะครับ
พอดอเข้ามาช่วยอะไรเราบ้างคะ
ครับอย่างพอดสถานีพัฒนาที่ดินก็มาสนับสนุนเรื่องบ่อขนาดเล็กบ่อจิ๋วนะครับ 1,260 ลูกบาศก์เมตร แล้วก็มีบ่อทฤษฎีใหม่ 3,500 ลูกบาศก์เมตรด้วยครับ ซึ่งบริเวณขอบบ่อก็มีการปลูกหญ้าแฝกเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำด้วย ทางสถานีพัฒนาที่ดินอุบลนะครับ ราชธานีก็ได้เข้ามาสนับสนุนเรื่องการจัดการดินและน้ำครับและก็มีการจัดการแจกปัจจัยการผลิตครับ เช่นสารเร่งพอด1พอด2พอด3นี้ครับ แล้วก็จะมีเรื่องปูนโดโลไมต์พันธุ์หญ้าแฝกและปุ๋ยพืชสดครับอย่างต่อเนื่อง จนเป็นเกิดความผูกพันระหว่างผมกับเจ้าหน้าที่ของสถานีพัฒนาที่ดิน จนมีความสำเร็จทุกวันนี้นะครับ
ใช่แล้วครับ พี่สนิทดำบัน เป็นหมอดินอาสาประจำตำบลแก้งเหนือ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีครับ คอยดูแลเครือข่ายหมอดินอาสาประจำหมู่บ้านกว่า 10 หมู่บ้าน รวมถึงดูแลเกษตรกรที่เข้ามารับบริการได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง โดยการถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการพัฒนาที่ดินประจำตำบล ซึ่งเป็นจุดบริการประชาชน เกษตรกรและผู้ที่สนใจครับ จุดเรียนรู้การผลิตปุ๋ยหมักด้วยสารเร่งซุปเปอร์พอด1ที่ผลิตจากผักตบชวา ใบหญ้าแฝก กากมันสำปะหลัง และฟางข้าวครับผม จุดเรียนรู้การผลิตน้ำหมักชีวภาพจากสารเร่งซุปเปอร์พอด2มีจำนวน 5 สูตรด้วยกัน ได้แก่ รกหมู ปลา หอยเชอรี่ จาวปลวก และผักผลไม้ครับ จุดเรียนรู้การผลิตสารควบคุมแมลงศัตรูพืชจากสารเร่งซุปเปอร์พอด7ได้แก่ ข่า ตะไคร้หอม บอระเพ็ด สะเดา ฝักคูณ และยูคาลิปตัสครับ จนขยายผลเกิดเป็นกลุ่มธนาคารปุ๋ยอินทรีย์ เป็นพื้นที่หลักในการบริหารจัดการน้ำทางการเกษตร ให้กับเกษตรกรและพื้นที่ข้างเคียง ตลอดจนเป็นต้นน้ำในการผลิตกล้าไม้ป่าสู่การปลูกป่าของชุมชนของเกษตรกรครับ เพื่อขยายผลต่อองค์กรที่เกี่ยวข้องกับคาร์บอนเครดิตอีกด้วยครับ แถมยังเป็นตัวแทนของสถานีพัฒนาที่ดินอุบลราชธานี สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 4 กรมพัฒนาที่ดินได้อย่างดีเยี่ยมครับ
สำหรับพื้นที่ของเกษตรกรนะคะที่อยู่ในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีปัญหาหลักๆ ก็คือในเรื่องของดินขาดความอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ขาดในเรื่องของแหล่งน้ำนะคะ ฉะนั้นภารกิจของสถานีพัฒนาที่ดินอุบลราชธานีที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหา เราก็จะต้องเน้นในเรื่องของการบริหารจัดการดิน แล้วก็บริหารจัดการน้ำไปพร้อม ๆ กันค่ะ เพื่อที่จะให้เกษตรกรสามารถที่จะใช้ประโยชน์ที่ดินในพื้นที่ของตนเองได้ค่ะ เพื่อที่จะเพิ่มผลผลิต แล้วก็เพิ่มคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้ดีขึ้นค่ะ
ถือเป็นเรื่องราวดีๆ จากกรมพัฒนาที่ดินนะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะเห็นได้ว่าสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต4โดยสถานีพัฒนาที่ดินอุบลราชธานีเนี่ยมีการเข้ามาแก้ไขปัญหา แล้วก็ช่วยส่งเสริมด้านต่างๆ ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้อีกด้วยค่ะสำหรับใครนะคะ ที่อยากจะเข้ามาเรียนรู้ลงมือทำด้วยตัวเองถึงถิ่นเลยเนี่ยก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ สวนดึกดำบรรพ์ยินดีต้อนรับค่ะ
ไงล่ะคุณผู้ชมครับ นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ และต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆ พร้อมกับชุดเก๋ๆจากเป่าหยาคาเฟ่ใครที่ชื่นชอบหรือว่าต้องการติดตามเรื่องราวของการเกษตรนะครับ ห้ามพลาดเลยกับรายการเกษตรนิว 32 กับผมหนุ่มเจียระอิสรพงษ์เตชะแก้ว ทางช่องไทยรัฐทีวี หมายเลข 32 ในช่วงเวลาเช้าๆ แบบนี้ทุกวันอาทิตย์เรามีนัดกันนะครับ แต่ว่าวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วขอบคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามรับชม ผมและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับโฮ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 ไปแล้ว